ราคาหลักหมื่นค่ะคุณลูกค้าได้เลยคันนี้ราคาวิ่งไกลแน่นอน คุณลูกค้าสู้ราคากันมาได้เลย สู้ได้ตามได้ราคายังวิ่งได้อีกคุณลูกค้าจ๋าไปแต่แสนได้เรียนเชิญอยากโยนราคาโยนมาได้นะคะ ได้มากกว่านี้เรียนเชิญได้เลยสู้ต่อไปต่อกดต่อราคามาได้ได้มากกว่านี้สู้ใหม่ได้เลยรีบคิดรีบตัดสินใจกดให้ไวได้เลยนะคะคุณลูกค้าเลขไมล์ยังไม่ถึงแสนนะคุณลูกค้าพิจารณาได้เลย ได้เกียร์ออโต้ในราคาหลักหมื่นคุณลูกค้าจ๋าสู้ได้ตามได้ได้มากกว่านี้เรียนเชิญนะคะ 80,000 บาทแล้วตอนนี้สู้ได้ได้มากกว่านี้เรียนเชิญได้เลย82,000 2,000 4,000 84,000ราคาตอนนี้สู้ได้ตามได้84,000ราคาตอนนี้สู้ต่อไปต่อกดต่อราคามาได้84,000 6,000ราคาไปต่อได้มากกว่านี้เรียนเชิญเลยค่ะ86,000ราคาตอนนี้ได้มากกว่านี้ไหมได้มากกว่านี้กดสู้มาได้86,000นะ8,000ยังไปต่ออยู่นะคะ90,000อีกไหมคะอีกสักไม้หนึ่งถ้าได้กดให้หน่อยขอ90,000ได้ไหมคะสู้ได้ตามได้88,000 90,000มาแล้วขอบคุณมากค่ะคุณลูกค้าถ้าวิ่งต่อกดได้เลยนะคะ90,000 บาทราคาตอนนี้ถ้าราคานี้ขออนุญาตนับเลยนะ90,000 บาทนับหนึ่งค่ะ
นับหนึ่ง
90,000 บาทนับสองค่ะ
นับสอง
90,000 บาทลูกค้าออนไลน์30095สู้ต่อกดใหม่นะ 90,000 บาท นับ 3ขายค่ะ
ตกลงขายที่ราคา90,000 บาทราคาป้ายไป30095 30095 ประมูลได้ไป 90,000 บาท ขอบคุณลูกค้าออนไลน์นะคะ